อยากให้พี่กินของสีแดงตามคอมเมนต์นี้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 และมีอีกนอกจากนี้ที่หาไม่เจอโอเคได้เราไปทำกัน อันแรกคือแตงโมแช่แข็ง ฮู้เย็นฟัน นี่คือแอปเปิลชูแวบ ต่อไปอาหารแมวสีแดง
เฮ้ย
มันกินไม่ได้นมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่ใช่ โอ้โหแม่นอีกแล้ว สุดท้ายแฟนต้าแดง จูครูดูกันมานานพี่ชื่อพี่แซมนะ อยากให้พี่กินแต่ของกรอบครับ ขนมไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้าย
ถูกเผามันจะโดนไม้เสียบ
เสียบตูดขวา นี่คือหน้าตาทำไมเหมือนถุงมือธานอสในหนังอเวนเจอร์อ้อลืมซอส
หา
มีซอสเอาไว้ให้จิ้มด้วยนะ โอเคเลย ขนมโดโซ ต่อไปขนมชีโตส ขนมเพรสรสลาบ ขนมกรอบรสผลไม้รวม ถ้ากินคู่กับนมน่าจะอร่อยว่าไหม มากินอิโมจิตามนี้กันครับ ไปกันเลย อันแรกคือมินิเค้กหน้าบลูเบอร์รี่ โอ้สวยจัง มีใครรู้บ้างอันนี้คือใบอะไร ไอเรานั้นก็อยากชิมอ่ะเนาะ กลิ่นมันขึ้นจมูก
อืม
เค้กนี้10 บาทเหมือนเดิม ไปที่ร้านหายไปไหนไม่รู้
อร่อยอ่ะ
ต่อไปน้ำแข็งเซเว่น เป็นน้ำแข็งที่น่าเคี้ยวจริง
อู้เย็นฟัน
ๆ กินยังไงให้เหมือนขนม <laughs> อ๋อเย็นหัว เยลลี่หมี
เย้ย
ไม่ใช่อันนี้ โอ้ มีหลายสี
เจลลี่แบร์และเพื่อนของเขา
สีแดง สีเขียว เหลือง และม่วง คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ อ้าว มีอยู่ชิปเดียว เฮ้ย หอมช็อกมาก ถือว่าโอเค สุดท้ายสลัดครีม ให้ขนมปังกรอบมาด้วย น่ากินแฮะ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะครับ คลิปหน้ากินตามสีเขียว